สวัสดีค่ะ สวัสดีอาจารย์พลนะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้น้องกันก็อยู่กับอาจารย์พลวสุวัฒน์นะคะ วันนี้ก็จะมาคุยในส่วนของสมเด็จปิดทองนะคะ ปิดทองทั้งองค์นะคะ อันนี้เป็นพระในตำนานเลยนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ น้องกันก็ฝากงานประกวดครั้งใหม่นะคะ ของชมรมอนุรักษ์พุทธศิลป์นะคะ ในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ค่ะ ที่ไปรษณีย์ไทยแจ้งวัฒนะ
สส
สองห้าหกแปด ปีหน้า ปีหน้า ปีหน้าหลังตรุษจีนนะคะ
ปีหน้านะ
ทางตรุษจีนเราเจอกันที่ไปรษณีย์ไทยแจ้งวัฒนะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ Phra Somdej ชุดนี้กันค่ะ
Phra Somdej ชุดนี้นะครับก็เป็น Phra Somdej ที่ถูกสร้างไว้แล้ว
ค่ะ
แล้วก็นำมาปิดทองทั้งองค์
อือ
ครับ องค์องค์นี้เป็นลักษณะ เป็นพิมพ์คล้ายๆกับองค์ของลุงพุฒ
โอ้หายาก
ใบหน้าคล้ายๆกับรูป สี่เหลี่ยมข้าวหลามตัด
อืม
เนื่องจากมีปมใบหูสองข้าง
อือ
พระเกศแหลมขึ้นตรงคางก็แหลมลงนะครับ
โอ้
แล้วตรงหน้าอกก็มีร่องสังกติ นะครับ อันนี้เป็นลักษณะของพิมพ์ลุงพุฒ
เห็นชัดเลย
Phra Somdej ชุดนี้เป็น Phra Somdej ที่ สร้างไว้ให้สำหรับเจ้าคุณบุญนาย
อือฮึ
โดยการเอา Phra Somdej ที่มีอยู่แล้ว แล้วก็คัดองค์ที่มีความงดงาม เส้นสายสมบูรณ์แล้วก็มาปิดทองนะครับ
ค่ะ
เป็น Phra Somdej ที่ มนุษย์ที่ชาวบ้านไม่สามารถจะพบเจอ
โอ้
เพราะว่าทั้งทองคำทั้ง
สมัยก่อนมีความหมายมากนะคะ
รูป อ่า
ในส่วนของพระชุดนี้
ใช่ ทองคำนี่เป็น ธาตุที่สำหรับ เจ้านายชั้นสูงถึงได้ได้ใช้ครับ
ได้ใช้ เห็นเนื้อขาวๆขององค์พระเลยเนาะ
ครับนี่เป็นเนื้อที่ทองคำกระเทาะออก นะครับ Phra Somdej ไม่ว่าจะ พิมพ์อะไร ในเนื้อในก็เป็นสีขาวเป็นสีของเนื้อปูนเปลือกหอย
อือหือ
ซึ่ง มีคำยืนยันจากคำโบราณที่เรียก Phra Somdej ว่าพระปูนปั้น
โอ้
ก็คือพระที่ทำจาก
พระปูนปั้น ปูน
เนื้อปูนเปลือกหอย
เนื้อปูน
นะครับ ไอ้คำเหล่านี้เราก็สามารถนำเอามาพิสูจน์ Phra Somdej ได้อย่างเช่นการหยดน้ำยาเช็คอายุแคลไซต์
อือหือ
ก็เป็นการเช็ค เนื้อปูนเปลือกหอย
ใช่
ดูว่าเก่าถึงยุคหรือเปล่านะครับ
อันนั้นก็จะเป็นในส่วนของพระอีกชุดหนึ่งแต่เป็นชุดนี้มันเช็คไม่ได้เนาะเช็คแต่ในส่วนของชุดเนี้ยน้องการเอาไปตรวจในส่วนของเครื่องสแกนมวลสาร
อืม
นะคะ ก็ถ้าตรวจผิวภายนอกก็จะเป็นทองคำอยู่ประมาณเจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
อืมถือว่าสูงมากนะ
ใช่ค่ะ อันนี้คือทองคำแท้ที่นำเอามาปิดทั้งองค์เลยนะคะ
ครับ
แล้วก็ถ้าเจาะลงไปในเนื้อเนี่ยเขาก็จะมีมวลสารในส่วนของเขาอยู่
คือภาพแบบนี้เราดูรูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยเราก็เห็นความเก่า
ค่ะ
สังเกตดูลักทองที่ติดไว้นะฮะ
มันเป็นคราบทองคราบสนิม
อ่ามียับมีย่นมีเหี่ยวมีหลุดนะฮะ ก็ถือว่าเป็นธรรมชาติ เราศึกษา Phra Somdej ในยุคปัจจุบันต้องดูด้วยสายตา
ดูด้วยตาเปล่าให้ชัดเจนก่อน
ดู ดูความเก่าให้เป็น
อือ
ดูการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพให้เป็น
อ่าฮะ
ธรรมชาติของความเก่าเป็นยังไง ก็ลองเอาพระใหม่กับพระเก่ามาเทียบกันดู
พระเก่ามาเปรียบเทียบกัน แล้วก็จะเห็น
จะแตกต่างกันใช่
อ๋อ จริงๆในตอนนี้คือพระเก่ากับพระใหม่เนี่ยมันก็ไม่ต่างกัน <laughs> จะดูยากนะสำหรับที่เข้ามาศึกษาใหม่นะตอนนี้ต้องใช้ความชำนาญเบื้องต้น
ถ้าเราได้เห็นบ่อยๆแล้วก็จะจำได้ว่าพระเก่าควรจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้
อืม อืม เนี่ย
ยกตัวอย่างเอาบางขุนพรหมปีศูนย์เก้าหรืออะไรเนี่ยมาเปรียบเทียบกับ
สองพันห้าร้อย
มันก็สู้กันไม่ได้อยู่แล้ว
ใช่ค่ะเนื้อคนละเนื้อนะคะศูนย์เก้ากับสองพันห้าร้อย
การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพก็แตกต่างกัน
เนี่ยค่ะ
อันนี้คือลักษณะของพระที่ ปิดทองทั้งองค์นะครับ
นี่เป็น เป็นคราบ
พระแบบนี้ถือว่ามีพุทธคุณสูงเพราะว่าเป็นวัดระฆังที่ถูกปลุกเสกมาแล้ว
แล้วก็ไปปลุกเสกอีกทีนึงในส่วนของวังหน้า
ใช่ ในการสร้าง ปิดทองทั้งองค์เนี่ยเป็นวาระพิเศษ
ค่ะ ใช่ค่ะ นี่ขนาดปิดทองยังเห็นร่องรอยการแตก
ครับ
ลานขององค์พระเลยนะคะเนี่ย
ใช่ ตรงนี้เส้นสายสมบูรณ์นะฮะเส้นกรอบกระจกก็มีทั้ง
อืม
ทั้งด้านขวา มีด้านบน แล้วก็มีเส้นวาสนาด้านซ้าย
ค่ะ ด้านซ้าย
มีครบ
นี่ครบนะคะ
แล้วก็เนื้อในก็โชว์ให้เราเห็น บ่งบอกว่าเป็นพระที่สร้างจากเนื้อปูนเปลือกหอย
ใช่ค่ะ
นะครับ
ดูคร่าวๆนะคะก็ในส่วนของ Phra Somdej ปิดทองทั้งองค์เนี่ยก็จะเป็นสไตล์ คือมันมีหลายเนื้อ ไม่ใช่ว่าเฉพาะปูนปูนปกหอยอย่างเดียวมันมีเนื้ออื่นด้วย
มีหลายพิมพ์
แล้วก็หลายพิมพ์มากนะคะคือพระทุกพิมพ์ที่เรามีการจัดสร้างเนี่ย เขาก็จะคัดมาเพื่อเอามาทำพระชุดนี้โดยตรงนะคะ
ใน งานประกวดพระชุดนี้ก็มีรายการประกวด
มีค่ะมีปิดทองทั้งองค์มีแน่นอนค่ะเพราะว่าเราก็บรรจุเข้าไปในรายการประกวด
ประมาณประมาณ รายการที่สี่
ใช่ค่ะ อันนี้ก็มีถ้าท่านใดมีก็นำมาเช็คกันดูได้นะคะว่าเป็นทองแท้หรือไม่แท้
ครับ
นะคะเพราะว่าส่วนใหญ่ปิดทองทั้งองค์ชุดนี้ก็จะเป็นทองแท้ถ้าเป็นพระชุดนี้นะคะจะเป็นทองแท้แน่นอน
แล้วก็มีรายการทุกพิมพ์ด้วยนะ
มีทุกพิมพ์ค่ะเรามีทุกพิมพ์
ตั้งแต่พระประธาน
ทุกพิมพ์ก็มีถ้วยนะคะ <laughs>
ใช่ คือ ในงานของชมรมของเราเนี่ย
ค่ะ
รายการประกวดจะแยกพิมพ์อย่างชัดเจน
ใช่ค่ะเราแยกพิมพ์ให้ชัดเจนนะคะว่าถ้าแบบไม่มั่นว่าพิมพ์อะไรอย่างเงี้ยถามกรรมการ
ครับ
อาจารย์อาจารย์เขาก็จะมีคำตอบให้เราว่าอันนี้เป็นพิมพ์นี้พิมพ์นี้นะอะไรอย่างเงี้ย
แต่ละพิมพ์ก็มีถ้วยรางวัล
ใช่ค่ะแต่ละพิมพ์มีถ้วยให้ นะคะอันนี้ก็เป็นการศึกษาเบื้องต้นนะคะในส่วนของพระปิดทองทั้งองค์นะคะแล้วถ้ายังไงอ่ะต้องการฝากงานประกวดพระเครื่องของชมรมอนุรักษ์พุทธศิลป์นะคะในวันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์
ครับ พศ
ที่ไปสองห้าหกแปดที่ไปรษณีย์ไทยนะคะหลังปีใหม่เราเจอกัน
โอเคครับ
ได้ค่ะแล้วเราเจอกันค่ะวันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์สองห้าหกแปดที่ไปรษณีย์ไทยขอบคุณค่ะ
สวัสดี